สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะคุณผู้ชมเอาสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลุง
ทำกินกิน
อันนี้อาหารเช้าของหนูค่ะป๊าป๊ากับป้าเล็กกินอาหารเช้านะคะ
เออนี่
นี่ เช้านี้เขาก็กลับจากไปเที่ยวมาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า
โอ้ตาเชอ
กลับมาก็มาสำรวจผักที่เขาเอาเข้าบ้านไว้ค่ะพี่น้องจ๋าทุกสิ่งทุกอย่างกะ เขาก็สดชื่นค่ะพี่น้องจ๋านี่สิพาพี่น้องเบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นส้มปลาที่เขาเฮ็ดไว้ก่อนเขาจะไปเที่ยวนะคะ พี่น้องจ๋าซึ่งก็ครบอ่าสี่มื้อนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ส้มปลาของเขากับเปรี้ยวพอดีค่ะ ซึ่งอันนี้ พอดีมาฮอดเมื่อคืนแล้วก็แม่จ๋าก็เลยย่างนะคะย่างแล้วก็กินไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะกับที่ต่างๆที่เหลือไว้นี่กะเดี๋ยวจะมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เหนียวแล้วก็เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเขาเฮ็ดแจ่วจิ้มนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ย่างหอมๆ แซ่บ
เจ็บมาก
แซ่บมากเลยรสชาติพอดีเลย อืม
กินไป
อร่อย หนูชิมไหมลูก
ไม่ใช่
ชิมไหมแม่จ๋าให้ชิม
เล่นนั่นน่ะ
อืม
เล่น
อืมอืมชิมก่อน
ไม่
อ่ะ อืมหืม เป็นไงอร่อยไหมลูก
อืม
อืม
ทำขนมต้ม
อืม ขนมต้มไม่ใช่ขนมต้มอันนี้ส้มปลา
บา
ส้มปลา ปลาส้ม
เรานะ
อือหืออยู่แล้วนะ
ขนมต้มไม่ใช่
อืม เอาอีกไหม
โอเค
โอเคเอา
นี่
เอากินมามัม อืมโอ้อาปากกว้างๆสิลูก
โอ้
อืม อร่อยเหนียวดีครับคุณผู้ชม อืมแซ่บ คุณอ่ะถูกใจ อืม
ตัว
ครับ
วัน
นี่จะเอาอีกเหรอไม่จะทำให้มา
เก็บ
โอเค
อันนี้ เอโมอะไร
เห็นอยู่เห็นอยู่เอามามเลย เห็นบอเห็นบอเพิ่นว่ะ
อืม
อืม วันนี้หนูจะไปไหนกินข้าวเสร็จแล้วหนูจะไปไหนคะ บอกคุณผู้ชมสิ
ทำฮาโลวีนนะนี่
อ๋อทำฮอลโลวีนอันนี้อ่ะโซโอเค อันเพิ่นแนมเห็นฟักทองค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นแนมเห็นบอกอึนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวอัน แม่จ๋าสิพาแกะสลักค่ะเฮ็ดอ่าฮาโลวีนนะคะ
ข้าชุชม
อือหือ
กินฮาโลวีนนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของช้อปปิ้งหน่อย ซื้อของเข้าบ้านนะคะ วันนี้ ทำอะไรไม่ได้มากเพราะวันนี้ฝนตก
อืม
อืม เพราะฉะนั้นก็อาจจะกิจกรรมอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ออกไปซื้อของนิดหน่อยนะคะ สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหน่อย
How holidays just return.
Enough for holiday okay อเล็กบอกว่าคิดฮอดมื้อ holiday เพิ่นนะเพิ่นอยากไป holiday อีกบ่อยากกลับบ้านค่ะพี่น้องจ๋าโพดโพดแล้วโพดแล้วเช้านี้กะเฮากะออกมาข้างนอกค่ะพี่น้องจ๋าเฮามาหาซื้ออ่าของเข้าบ้านนะคะ หลังจากที่เฮากลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พี่น้องจ๋ารดน้ำต้นไม้จัดการทุกสิ่งอย่างในบ้านเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดซักผ้าโน่นนี่นั่นกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เฮากะอ่าพากันออกมาซื้อของข้างนอกค่ะพี่น้องจ๋ามื้อเช้าโทรหายาพี่น้องจ๋าเออมีข่าวร้ายนะคะ
Oh yeah.
ก็คืออ่าบ้านใกล้เคียงของยาก็คือบ้านน้องสาวยานะคะอ่าเพิ่นติดโรคระบาดค่ะพี่น้องจ๋าทั้งสามีภรรยาเพิ่นทั้งสองคนเลยนะคะกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นติดมาตั้งแต่มื้อหึงที่นี่กะบ้านยาก็ต้องถูกกักตัวค่ะพี่น้องจ๋าประมาณสักสิบมื้อคือกันนะคะเจ็ดมื้อหรือสิบมื้อบ่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้เพราะว่าอ่า แต่ว่ายาก็บอกว่าอ่าช่วงหลังๆมาเนี่ยก็คือบ่ได้คลุกคลีกับกับน้องกับครอบครัวญาติๆสักเท่าใดค่ะพี่น้องก็เลยแต่ว่าเพื่อความสบายใจของทุกคนเพราะฉะนั้นย่าก็เลยต้องแบบว่ากักตัวอยู่บ้านเทิงเทิงน้องสาวแล้วก็ลูกเขยเพิ่นเทิงลูกสาวหล่าแล้วก็ลูกเขยเพิ่นนะคะ ต้องกักตัวอยู่บ้านเช่นกันค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งอ่าตอนนี้สถานการณ์โรคระบาดที่กลับมานะคะพี่น้องจ๋าก็คือว่าบางเขตบางเมืองของเฮานะคะ ตอนนี้กลับมาเป็นเขตพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่อันตรายนะคะ พี่น้องจ๋าซึ่งอ่าได้ยินข่าวว่ามื้อเช้านะคะได้ยินข่าวว่าอ่าถ้าเกิดว่าประชาชนจากประเทศอ่าโปแลนด์นะคะ เข้ามาประเทศ Austria นะคะ เขาจะต้องกักตัวประมาณสิบสี่มื้อนะคะ แล้วก็ที่ปัญหาตอนนี้คือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเขตเมืองเขตอ่า Austria มากมายเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งสังเกตป้ายทะเบียนรถในท้องถนนนะคะ อย่างเช่นที่เขาเห็นเต็มเลยเต็มเลยก็คือว่าเห็นหลากหลายมากมายเลยก็คือว่าทะเบียนรถจากประเทศเยอรมนีค่ะ ซึ่งประเทศเยอรมนีเขาประกาศปิดประเทศนะคะบ่ให้สมาชิกหรือประชาชนจากฝั่ง Austria เขาอ่าข้ามไปฝั่งเยอรมนีนะคะ แต่ว่าแต่ว่าฝั่งเยอรมนีสามารถข้ามมาฝั่ง Austria ได้ค่ะ พี่น้องจ๋าซึ่งนี่ก็เฮ็ดให้อ่าเหตุผลหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาและเฮ็ดให้อ่าคนในพื้นที่นะคะ หลายอำเภอนะคะ หลายรัฐของเฮาอ่ากลายเป็นเขตพื้นที่สีแดงค่ะ พี่น้องจ๋าแต่เฮาก็พยายามดูแลรักษาตัวเอาเนาะในเมื่ออ่า บางคนเพิ่นก็ใส่หน้ากากบางคนเพิ่นก็บ่ใส่เนาะพี่น้องจ๋าเฮาก็ระมัดระวังตัวเองเอาแหละ อันนี้ก็ว่าไผโทษไผบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋าเฮาก็ระมัดระวังตัวเองเอาเนาะซึ่งเฮาออกข้างนอกบ่อยๆเดินทางบ่อยๆเฮาก็ save ตัวเองเอาค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นแข็งแรงแล้วก็เฮาก็กินยาบำรุงอย่างเป็นประจำนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ป้องกันตัวเองอันนี้คือหน้ากากอนามัยเฮาจะเฮ็ดติดโตแบบนี้ตลอดนะคะซึ่งช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวเขาก็สามารถรถมาเป็นแบบนี้ได้ถ้าเกิดว่าเขาออกจากรถไปเขาก็สามารถดึงขึ้นมาเขาก็ใส่หูใส่หยังอ่าเฮ็ดเป็นมาดได้นะคะก็คือที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปนะคะพี่น้องจ๋าผ้าพันคอตัวนี้นะคะดัดแปลงมาเฮ็ดเป็นผ้าปิดจมูกได้ค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะพี่น้องจ๋าเมืองไทยเฮาก็ได้ข่าวว่าสถานการณ์ก็บ่ค่อยดีเนาะ ทั้งผู้ชุมนุมนะคะไหนจะเรื่องสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องอ่า ของน้ำท่วมนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ ไหนจะเรื่องอ่า โรคระบาดที่กลับมาอีกเมื่อเช้าเห็นว่ามีทางภาคเหนือนะคะมีผู้ติดเชื้อแล้วสี่หารายเนาะพี่น้องจ๋าการระมัดระวังรักษาตัวเองค่ะพี่น้อง คนที่อยู่เมืองนอกนะคะก็อยากกลับไทยกันแต่ว่าก็กลับบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋าค่าใช้จ่ายก็แพงมากซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะคะ คันเฮาบ่มีเงินอ่าครึ่งล้านบอกเลยว่าเฮาก็กลับเมืองไทยบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการกลับเมืองไทยครั้งเนี่ย อ่าแพงมากๆค่ะพี่น้องจ๋า ไหนเฮาจะเสียค่าประกันไหนเฮาจะเสียค่าไปกักโตที่รัฐบาลเป็นคนกำหนดให้ค่ะพี่น้องจ๋า ซึ่งกะเฮาก็ภาวนาขอให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วเฮาจะสามารถกลับไทยได้ในเร็ววันนี้นะคะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เฮาจะไปซื้อผ้าม่านนะคะแล้วก็จะไปซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อยค่ะอันนี้เฮาก็เข้ามาในอ่าหม่องช้อปปิ้งแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเฮาจะมาหาซื้อผ้าม่านนะคะผ้าม่านที่เฮาเอาออกจาก อ่าหน้าต่างอยู่บ้านที่เฮาอ่าจัดต้นไม้ไปวางไว้ค่ะพี่น้องจ๋าพอเฮาออกแล้วเฮาก็ต้องมาหาเลือกซื้ออ่า ผ้าม่านใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือเฮาไปซื้อของเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่งกลับมานะคะมาเบิ่งว่าเฮาได้หยังแหน่ค่ะมื้อนี้ตอนแรกว่าจะบ่ซื้อหยังหลายนะคะเพราะว่าอ่าไปช้อปปิ้งแล้วเห็นคนหลายก็เลยซื้อมาตุนไว้ค่ะพี่น้องจ๋าขี้คร้านออกไปอีกนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะโรคระบาดบางรัฐเพิ่นก็กลับมาเป็นสีแดงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สำหรับเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังค่ะพี่น้องจ๋าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ มาโรนีหรือว่าเกาลัดค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เม็ดบ่ใหญ่นะคะ ราคาก็บ่ค่อยแพงหลายค่ะอันนี้สองยูโรกว่าๆนะคะ แล้วก็มีเนื้อ อันนี้ป้าป้าซื้อเนื้อไก่มานะคะ แล้วก็เนื้อวัวค่ะพี่น้องจ๋า เฮาบ่ซื้อมาหลายเพราะว่าอ่าก่อนที่เฮาจะไปสวิตน่ะเฮาไปสั่งเนื้องัวที่เป็นเครื่องในของงัวน่ะไว้ประมาณสิบกว่าโลค่ะพี่น้องจ๋าประมาณสิบห้าโลนะคะแล้วก็ให้หมู่เพิ่นไปรับไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้อาจจะไปเอามาค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งเฮาก็จะมีเครื่องในไว้ให้กินบักอย่างหลายเลยค่ะพี่น้อง ก็จะมีเห็ดไว้แกงหน่อไม้ค่ะ อันนี้ข่าปั่นข่าปั่นข่าปั่น จะเขาเอิ้นหยังดอกเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ส้มมากๆนะคะสำหรับผู้ใดมักกินส้ม นี่ แซ่บมากค่ะพี่น้องจ๋ากินกับพริกเกลือ อันนี้ก็เอามาไว้ผัด มีกล้วยมีบักแตงอันนี้ฟักทอง ที่เขาซื้อมาแต่สวิตนะคะ สี่ห้าลูกค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีหน่วยยาวๆแบบนี้นะคะเขาจะเอาไปแกะสลักนะคะพาลูกชายแกะสลักมาเนี่ยเฮ็ดอ่า ฮาโลวีนนะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าจะมีเด็กน้อยมารับขนมบ่นะคะในปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วก็มีเด็กน้อยมาอ่ารับขนม ในวันฮาโลวีนนะคะ แต่ว่าปีนี้บ่แน่ใจนะคะเพราะว่ามีโรคระบาดกลับมาเนาะ แล้วก็อันนี้จะมีเนื้อปลานะคะ ดอกไม้ที่เขาจะใส่จัดฮาโลวีนนะคะ บักนาวส้มผักต่างๆนิดหน่อยค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นแชมพู อ่า อันนี้เป็นโลชั่นทาผิว แล้วก็น้ำมันมะพร้าวทาผิว อันนี้ใส่เฮ็ดทุกอย่างค่ะแต่ว่ากระปุกเนี่ยจะซื้อไว้ทาทาผิวโดยเฉพาะไว้ผสมกับโลชั่นค่ะเพราะว่าทาแต่โลชั่นเอาบ่อยู่ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีปลานะคะ ปลาทูน่ากระป๋องกะทิ ต่างๆนู่นนี่นั่นหวี ที่เคลียร์บุหรี่ป๊าป๊าซื้อมาตั้งสามอันสะออนหลายค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าป๊าป๊าเองบ่ดูดบุหรี่นะคะแล้วก็มีหมอนสองใบแล้วก็มีปลอกหมอน ไม้แขวนผ้าค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีอันนี้เลยผ้าม่าน ค่ะนี่เฮาซื้อมาใส่ใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้อนี้กะหลังจากจากกินกาแฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาจะมาอ่าไปติดม่านนะคะ ติดผ้าม่านแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะมาแกะสลักฟักทองแต่งหน้าบ้านเฮ็ดอ่ารับฮาโลวีนนะคะพี่น้องจ๋า มุมนี้นะคะ มุมนี้เขาก็จะมีเสื้ออันนี้จะเป็นกางเกงของน้องอเล็ก คล้ายๆเลกกิ้งแหละแต่ว่าเขาจะเป็นแบบว่าถุงเท้าติดโตอยู่ในนี้เพราะว่าน้องอเล็กเป็นคนที่บ่มักใส่ถุงเท้า เพิ่นจะถอดทิ้งไปทั่วแล้วก็จะหายนะคะเห็นคนละข้างละสีพี่น้อง ซื้อมาสองแพ็คนะคะสำหรับฤดูหนาวค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ เสื้อ แขนยาวเพิ่นสองโต แล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตแม่จ๋า พอดีไปว่าจะไปซื้อเสื้ออัน ว่าจะไปซื้อเสื้อ ไว้ถ้านอนนะคะแขนยาวแต่ว่าบ่มีก็เลยไปได้อ่าเสื้อ เสื้อ กันหนาวแต่ว่ากะบ่ได้เหมาะสำหรับหนาวแห้งปานใดนะคะนี่ อันนี้เขาบอกว่าใส่ใส่เด็กนะคะไปซื้อร้านร้านของเด็กน้อยค่ะพี่น้องจ๋าใส่เด็กโตประมาณสิบสี่ สิบห้าประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิด สำหรับแม่จ๋าเองไปซื้อสำหรับผู้ใหญ่ก็คือแบบมีแต่โตใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋าก็มีแต่ใส่ฝรั่งเนาะ ก็เลยอ่าบังเอิญ ก็เลยบังเอิญเจอก็ได้มาโตนึงค่ะนี่ สำหรับใส่เด็กนะคะ อันนี้ป๊าป๊ากำลังจะลงมือติดตั้งผ้าม่านที่หน้าต่างค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ อันนี้ผู้ช่วย ฮัลโหลผู้ช่วยหนูทำอะไรคะ
ทำวันทำอันนี้
ทำอันนี้คือทำอันไหนอันนี้
อันนี้อาเพชร ใช่ อันนี้คืออะไร
ลวกเส้นขนมจีนค่ะพี่น้องจ๋า ป๊าป๊าติดตั้งแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาถามว่าเบิ่งอีกบานหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ความยาวของเขาก็คือแบบยาวสุดหน้าต่างเลยนะคะเขาสามารถปรับให้สั้นให้ยาวได้ตามต้องการเลยค่ะ เพราะว่าความยาวของเขาก็เขาซื้อมาเพื่อให้ยาวสุดสับหน้าต่างเลยนะคะ ถ้าเกิดต้องการแสงแดดจากข้างนอกอย่างเขาก็สามารถเขาก็สามารถเลื่อนขึ้นไปได้อีกนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากเขาติดตั้งขาใส่นะคะยึดสกรูอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็เอาผ้าม่านที่เขาเฮ็ดเป็นเซตมาแบบนี้แหละ เอามาแขวนใส่ค่ะพี่น้องจ๋าแค่นี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆค่ะ อืม ทีนี้เขาก็ดึงปรับความยาวเอาตามที่เขามักค่ะพี่น้องจ๋า
Like Nikki, Mama. I like Nikki.
อืม now everything look good ปะ ป่า
I like Nikki. I like Nikki. I like Nikki, Mama.
เอานิกกี้เออเอารีโมทมาเดี๋ยวแม่จ๋าเปิดให้ลูก
I like Nikki, Nikki, Nikki.
อือฮึ ใส่บะกอก ส้มตำของเขาค่ะพี่น้องจ๋าใส่พริกเกลือนะคะนี่เผ็ดเผ็ดแล้วก็ใส่บักกอกค่ะปูดองค่ะพี่น้องจ๋าหอมพริกสดมากๆค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะเฮากินกับอ่าขนมจีนนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีหอยลวกค่ะพี่น้องจ๋า หอยอ่าหอยแมงภู่นะคะ ว่าจิยำบ่คิดอยากนะคะก็เลยลวกกินกับส้มตำแก้เผ็ดค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีหมากงูเหี่ยวเนาะแล้วก็มีผักแป้นค่ะพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำนิดหน่อยนะคะ นี่มามาค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเขาจังว่ากันใหม่ค่ะ มามาค่ะพี่น้องจ๋ามากินส้มตำนำกันค่ะเบิ่งแหน่ หอมพริกแบบเหมือนบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บ อืม ชิมกับหอยนะคะ หมากงูเงี้ยว ไม่ได้กินจักเทื่อค่ะพี่น้องจ๋า ตั้งแต่มาอยู่ ต่างประเทศนี่แหละเป็นครั้งแรกที่ได้กินค่ะหมากงูเงี้ยว อืม จัดบ้านเขาแต่แล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวกินส้มตำแล้วก็สิไปแกะสลักค่ะ แกะสลักฟักทอง เฮ็ดวันฮาโลวีน ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดนะคะ บัดนี้ ผักแป้น ตอนแรกว่าจะบ่เฮ็ด บ่แต่งนะคะ บัดนี้จำได้ว่าปีที่แล้วนะคะมีเด็กน้อยมาเคาะประตู อ่าขอขนมในวันฮาโลวีนนะคะ เขาก็เลยแบบว่าจะแกะสลักแล้วก็ตกแต่งหน้าบ้านนิดหน่อยนะคะพี่น้อง ไว้ต้อนรับเด็กๆค่ะ เวลาเพิ่นมาขอขนม ก็บ่ฮู้ว่าปีนี้เขาจะมาบ่นะคะเพราะว่า โรคระบาดที่เกิดขึ้นกับแบบบ่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ ช่วงนี้บ่ค่อยดีค่ะพี่น้องจ๋า ป๊าป๊าเขาไปเล็กแม่จ้าหุงข้าวให้แล้วก็แกงอ่า <coughs> อ่าต้มข่าไก่ค่ะพี่น้องจ๋าต้มข่าไก่ใส่อ่าสับปะรดกะใส่อกไก่ให้เพิ่นนะคะ น้องอะไรกินไปแล้วตั้งแต่ตอนแม่เฮ็ดแล้วแต่ว่าป๊าป๊ายังบ่ทันได้อยาก ตอนนี้หาโมงแลงค่ะพี่น้องจ๋าหาโมงครึ่ง มื้อนี้คงจะบ่ได้เฮ็ดแล้วนะคะ สำหรับอ่าแกะสลักฟักทอง เดี๋ยวเราจะคั่นส้มผักแป้นแทนค่ะพี่น้อง คั่นส้มผัก ก็แล้วเดี๋ยวกับ พอแล้วสำหรับมื้อนี้นะคะกับพักผ่อน เดี๋ยวสิตัดคลิปก่อนค่ะบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นเราก็จังมาแกะสลักฟักทองอ่าเดี๋ยวมื้ออื่นเราจังมาแกะสลักฟักทองแล้วค่ะตกแต่งหน้าบ้านรับวันฮาโลวีนกันค่ะ เอาอีกจะคำก่อน เดี๋ยวชิมากินต่อค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บ สำหรับคลิปนี้ขอลาแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ